สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์หรือวันวาเลนไทน์นั่นเองโดยในคลิปนี้นะคะ มิ้นก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องหัวใจและก็เรื่องความรักของมิ้น โดยในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ มิ้นก็มีโอกาสให้ทุกคนได้มาถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องหัวใจและก็เรื่องความรักของมิ้นใน IG ค่ะ มิ้นก็จะนำคำถามทั้งหมดมาตอบในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ ถ้าทุกคนอยากรับชมคลิปนี้แล้วมิ้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดครบกันมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูการตอบคำถามของมิ้นพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปเลย มากันที่คำถามแรกนะคะ เขาถามว่าเคยมีแฟนไหมครับ ก็จะขอตอบอย่างจริงจังและจริงใจนะคะ มิ้นไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ สักคนเดียวก็ไม่เคยมีนะคะ เศร้าไหม เศร้านิดนึง แต่มันเป็นความจริงค่ะ มิ้นไม่เคยมีแฟนเลย มากันที่คำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่ามองมุมมองเรื่องความรักไว้ยังไง ถือว่าเป็นคำถามที่ดีค่ะ มุมมองความรักของมิ้นนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรกคือความสบายใจค่ะ การที่มิ้นรักใครสักคน มิ้นก็อยากอยู่กับเขาแบบสบายใจ โดยที่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เราไม่ต้องฝืนหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก และอีกฝ่ายก็ควรจะรู้สึกแบบนั้น อยากให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองตอนที่อยู่กับเรา แล้วเราก็มีความสบายใจตอนที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ ข้อ 2 คือความเข้าอกเข้าใจ ยอมรับในตัวตนที่อีกฝ่ายเป็นได้ และอีกฝ่ายก็สามารถยอมรับในตัวตนของเราได้เช่นกัน อย่างเช่นเขาชอบอะไรหรือว่ามิ้นชอบอะไรเนี่ย เราก็จะไม่มีการก้าวก่ายซึ่งกันและกันค่ะ เคารพสิทธิส่วนบุคคล ส่วนข้อที่ 3 คือความปลอดภัย เราสามารถเป็น safe zone ให้กันและกันได้ มีความอบอุ่น แล้วก็ปลอดภัยเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่มีความอึดอัดหรือว่าลำบากใจ ซึ่งมิ้นคิดว่า 3 ข้อเนี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องในสถานะของคนรักเสมอไปเท่านั้น อาจจะอยู่ในรูปแบบของครอบครัว พี่น้อง หรือว่าเพื่อนก็ได้ เราก็สามารถมีความรักที่ดีต่อกันได้ค่ะ แค่เราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกสบายใจ เข้าอกเข้าใจ มีความปลอดภัยให้กันและกันเนี่ย มิ้นคิดว่านี่ก็เป็นความรักที่ดีมากๆแล้วค่ะ มากันที่คำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าเมื่อไหร่หนูจะมีแฟน อันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ ต้องให้พระแม่ลักษมีช่วยแล้วนะคะน้อง มากันที่คำถามต่อไปค่ะ เขาบอกว่าหนูไม่มีแฟนจนหนูคิดว่าหนูไม่สวยแล้ว คือพี่ไม่อยากให้น้องคิดอย่างนั้นนะคะ คือทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องสวยในแบบอย่างของใคร แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง ความสวยของเราอยู่ที่ตัวเราค่ะ ไม่ได้อยู่กับใครเลย ใครจะมาตัดสินว่าเราสวยหรือไม่สวยยังไง ขอให้เรามีความมั่นใจ แล้วก็ดูแลตัวเอง แล้วก็จะสวยได้ค่ะ แล้วน้องบอกว่าน้องไม่มีแฟนจะคิดว่าตัวเองไม่สวยแล้ว พี่ก็ไม่เคยมีแฟนเหมือนกัน นั่นก็แปลว่าพี่ก็ไม่สวยเหมือนกัน ถูกไหม เพราะอย่างนั้นเราต้องมีความมั่นใจในความสวยของตัวเองค่ะ ดูแลตัวเอง เข้าคลินิก ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ยังไงเราก็สวยแน่นอน แล้วพี่ก็ขออวยพรให้น้องได้เจอความรักที่ดี เจอคนที่ถูกใจ และการที่เราไม่มีแฟนเนี่ย บางครั้งอาจจะแปลว่าเรายังไม่เจอคนที่ถูกใจ หรือว่าคนที่เคมีตรงกัน แต่ว่าในอนาคตพี่เชื่อว่าเราจะได้เจอคนที่น้องถูกใจ แล้วเขาก็รักน้องจริงแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ความรักที่ดีรอเราอยู่ค่ะ มากันที่คำถามต่อไปค่ะ เขาถามว่า เล่า Puppy Love ครั้งแรกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวมันมีคนถามมา มิ้นก็จะเล่าให้ฟังนะคะ มันเริ่มขึ้นตอนป.5 ค่ะ คือเด็กมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นการแอบชอบข้างเดียว คือเขาไม่ได้แบบชอบมิ้นตอบนะคะ มิ้นบอกตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกัน คือก็อีกคนนึงเป็นเพื่อนในห้องค่ะ เราก็มีความสนิทกันประมาณหนึ่ง คือมิ้นสนิทกับเขา แต่มิ้นไม่แน่ใจว่าเขาสนิทกับมิ้นหรือเปล่า ก็เป็นคนที่มิ้นอยู่ด้วยแล้วมิ้นรู้สึกอบอุ่น แล้วเขาก็จะเป็นคนกวนๆขี้เล่นนิดนึง แล้วเวลาเราอยู่ด้วยกันเราก็จะมีความใจสั่นนะคะ กับแบบเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยมิ้นไม่เป็น แต่ว่ามิ้นเป็นกับเพื่อนคนนี้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอาการของคนแอบชอบนั่นแหละ แล้วก็ถ้าสมมตินั่งทำการบ้านด้วยกันมิ้นก็จะรู้สึกมีความสุข รู้สึกเขินขึ้นมา แล้วก็มีความสุขที่เราได้ซื้อของให้เขา แล้วก็ได้คอยใส่ใจ หรือว่าคอย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นการแอบชอบของแบบเด็กประถมคนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรก เขาก็เป็นคนที่ขี้เล่นแล้วก็ค่อนข้างใจดีค่ะ แต่ว่ากวนตีนไปนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ Puppy Love ครั้งแรก มากันที่คำถามต่อไปค่ะ เขาถามว่ากุมภาแล้วมีคนกุมใจมิ้นหรือยังนะ โอ้โห มันก็จะเขินหน่อยนะคะ พูดตามความจริงค่ะ ยังไม่มีเลย กุมภาแล้วมิ้นก็ยังไม่มีคนกุมใจ แล้วก็ไม่มีคนกุมมือด้วยค่ะ ใครอยากจีบมิ้นก็ ทักมาได้นะคะ ตอนนี้โสดสนิทมากๆ ก็ยังโสดมาตลอดค่ะ 20 ปีแล้วที่โสดมา สำหรับคำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าสเปคผู้ชายที่ชอบเป็นแบบไหน ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างตอบยากพอสมควรนะคะ อ่ะ พูดเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกก่อนละกันค่ะ คือยอมรับว่ามิ้นท์ชอบคนที่นิสัยนะคะ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันคือสิ่งที่เรามองเห็น งั้นถ้าคนที่สะดุดตามิ้นนะคะ ก็จะเป็นคนตัวสูง สูงที่ว่าเนี่ยคือสูงกว่ามิ้น มิ้นสูง 169 คนที่มิ้นมองเนี่ยก็อาจจะสูงสัก 175 เซนขึ้นไป ส่วนข้อ2 มิ้นชอบคนผิวขาวค่ะ ถ้ามีคน2คนเดินมาระหว่างคนผิวสีเข้มกับคนผิวขาวเนี่ย มิ้นจะเลือกมองคนขาวก่อน แล้วก็อย่างที่3ค่ะ มิ้นชอบคนสะอาด สะอาดเนี่ยที่ว่าก็คือเรื่องการแต่งตัว แล้วก็เรื่องหนวดเคราบนใบหน้านะคะ ถ้าโกนหรือว่าไม่ไว้เนี่ย มิ้นก็จะเลือกมองก่อนที่คนที่ไว้หนวดไว้เคราแบบเฟิร์มๆน่ากลัวอะไรอย่างนั้น ส่วนถ้าเรื่องนิสัยใจคอ มิ้นชอบคนที่มีเหตุผลค่ะ เข้าอกเข้าใจในความเป็นเรา มีเหตุผลไม่หึงหวงมากจนเกินไป สมมุติว่ามิ้นชอบไปหาศิลปินดาราเนี่ย เขาก็ยอมรับในสิ่งที่มิ้นชอบได้ ไม่ใช่แบบคอยตามหึงตามหวงว่ามิ้นอยากจะได้เขามาเป็นแฟนอะไรอย่างนั้น คือถ้าสมมติเราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องมีความเข้าใจแล้วก็เคารพในความชอบของอีกฝ่ายค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัว เข้าอกเข้าใจรับฟังในสิ่งที่เราทุกข์ได้ ถ้าสมมติว่ามิ้นมีเรื่องทุกข์ใจเนี่ย เขาก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ ไม่ใช่ว่าให้มิ้นคอยหนีปัญหา หรือว่าให้มิ้นเอาไปบอกคนอื่น อะไรอย่างนั้นก็อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ สเปคมันก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะคะ คือมิ้นคิดว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราโอเค เคมีตรงกัน เราถูกใจกัน เราคลิกกันเนี่ย เราก็สามารถไปต่อกันได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มิ้นยังไม่เจอใครที่ถูกใจหรือว่าเจอคนที่เคมีตรงกันนะคะ ก็เลยยังโสดอยู่ถึงปัจจุบันค่ะ มากันที่คำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่า มิ้นคิดยังไงกับการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงาน มิ้นคิดว่าการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานเนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ พูดถึงเรื่องข้อดีกันก่อนนะคะ ข้อดีก็คือเราจะได้รู้จักนิสัยใจคอของอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนิสัยบางอย่างเราก็จะไม่มีทางรู้ได้เลย สมมติว่าเขามีนิสัยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ถ้าเราอยู่ด้วยกันไปตลอด ลุคที่เขาคีปมาตลอดเนี่ย มันไม่มีทางที่จะอยู่ไปได้ตลอดหรอกค่ะ เขาก็จะต้องหลุดออกมา แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะสามารถยอมรับได้หรือว่ายอมรับไม่ได้ ถ้าเรายอมรับได้เราก็ไปกันต่อ แต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้เราก็จะยุติความสัมพันธ์นั้นไว้ค่ะ ส่วนเรื่องข้อเสียนะคะ อาจจะด้วยที่ชาติเราเนี่ยค่อนข้างจะมีแนวคิดอนุรักษ์นิยม คือเขาจะยอมรับไม่ค่อยได้การอยู่ก่อนแต่งเท่าไหร่ ซึ่งนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เขาอาจจะมองว่ามันผิดประเพณี มันไม่ควร เราใจง่ายหรือเปล่า อะไรอย่างนั้น ส่วนมันคิดว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงาน หรือว่าแต่งก่อนแล้วค่อยอยู่เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ ถ้าแฟนเรา แล้วก็ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายตกลงปลงใจกันแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงาน ทุกฝ่ายโอเคยอมรับได้ มันก็คือจบค่ะ เราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างนั้นได้ แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่โอเคเนี่ย เราก็อาจจะทำตามความสบายใจ ความสมัครใจของแต่ละคนนะคะ คือท้ายที่สุดอะ เราทำอะไรแล้วเราสบายใจ เรามีความสุขกับตรงไหน เราก็ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่าชีวิตเป็นของเรา คนอื่นไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าแต่ละวันเราเจออะไรมาบ้าง ไม่มีทางรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา ฉะนั้นเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราโอเคกับมัน เท่านั้นก็พอแล้วค่ะ สำหรับคำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าถ้ามีคนมาจีบแต่ไม่ใช่สเปคมิ้นเลย แต่ว่าเขาเป็นคนดีมากๆ มิ้นจะหวั่นไหวไหม ก็อย่างที่มิ้นบอกไปในเรื่องของสเปคก่อนหน้านี้นะคะ คือมิ้นคิดว่าต่อให้คนที่มาจีบมิ้นเนี่ยไม่ตรงสเปคมิ้นเลย แต่ว่าเขาเป็นคนดี แล้วก็เราคุยกันเข้าใจ คุยกันรู้เรื่อง เคมีเราตรงกัน มีความคิดเห็นอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันเนี่ย มิ้นคิดว่ามิ้นก็จะต้องมีความหวั่นไหวแน่นอนค่ะ เพราะว่ามิ้นค่อนข้างแพ้คนที่ดีนะคะ สำหรับคำถามต่อไปนะคะ เขาถามว่าปลอบใจคนที่ไม่เคยได้ช่อดอกไม้วาเลนไทน์หน่อยค่ะ โอ้โห เศร้าเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเราจะไม่เคยได้ช่อดอกไม้ แต่ว่าเราอาจจะเคยได้ช็อกโกแลตก็ได้นะคะ หรือว่าบางทีดอกกุหลาบ1ดอกก็ถือว่ามีค่ามากๆแล้ว สติกเกอร์ที่เพื่อนติดก็ถือว่าโอเคดีค่ะ เพราะว่ามิ้นก็ไม่เคยได้เหมือนกันช่อดอกไม้ มิ้นคิดว่าไม่เป็นไรนะคะ คือความรักดีๆเนี่ยอยู่รอบตัวเราเสมอค่ะ เราไม่จำเป็นต้องได้ช่อดอกไม้ คือบางครั้งเนี่ยคนที่เขารักเราเขาอาจจะไม่กล้าแสดงออกก็เลยไม่กล้าซื้อช่อดอกไม้มาให้เพราะมันดูใหญ่โตอลังการ แต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกแล้วก็มีความหวังดีที่มอบให้เราเสมอนะคะ มากันที่คำถามต่อไปค่ะ เขาถามว่าสำหรับ Meow Mymint แล้วความรักคืออะไรเหรอคะคำถามคล้ายๆกับเรื่องมุมมองความรักนะคะ มิ้นจะขอตอบให้ต่างไปจากเดิมแล้วกัน ความรักสำหรับมิ้นคิดว่าคือความหวังดีค่ะ ถ้าเรามีความหวังดีความรู้สึกดีที่มอบให้กับกันน่ะนั่นก็ถือว่าเป็นความรักนะคะ ถ้าเราแบบมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน โลกนี้ก็จะน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มิ้นรู้สึกก็คือ ความรักคือสิ่งสวยงามค่ะ ไม่ว่าเราจะเคยเจอแบบประสบการณ์ที่มันไม่ดีมากแค่ไหน แต่มิ้นคิดว่าความรักมันก็ยังคงสวยงามอยู่ แต่ถ้าความรักมันเริ่มไม่สวยงามแล้วมิ้นคิดว่าน่าอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะเขาถามว่า วันวาเลนไทน์มีแผนมอบดอกไม้ให้ใครไหมเอ่ยหรือว่ามีใครมอบดอกไม้ให้ไหมนะ ถ้ามอบดอกไม้ให้ใครล่ะคะมิ้นคิดว่าน่าจะมอบให้คุณย่าคุณแม่แล้วก็พี่อ๋อมค่ะ3คนนี้ที่มิ้นแบบรักมากๆแล้วมิ้นก็คอยมอบดอกไม้ให้จะแทบทุกปีเลยนะคะส่วนมีใครมอบดอกไม้ให้ไหมอันนี้มิ้นไม่แน่ใจจริงๆค่ะอาจจะมีหรือว่าอาจจะไม่มีต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ มากันที่คำถามข้อสุดท้ายค่ะเขาถามว่าเรียงลำดับความรักที่มอบให้ดารา5อันดับแรกหน่อยค่ะ ความรักที่มอบให้ดารานะคะอันนี้คือยากพอสมควรเลยนะเพราะว่ามิ้นชื่นชอบหลายคนอ่ะมาที่คนแรกแน่นอนว่าจะต้องเป็นพี่ไบร์ท รพีพงศ์ค่ะอันนี้คือคนที่แบบมิ้นรักมากๆพ่อพระอาทิตย์ของเรา คนที่2พี่อัพภูมิพัฒน์นะคะอันนี้ก็คือแบบรักเหมือนกันเป็นแบบกระต่ายน้อยน่ารัก คนที่3คือพี่อโปณัฐวินค่ะคนนี้แบบคมเข้มสไตล์ไทยแบบโอ้โหหล่อมาก คนที่4ให้เป็นพี่เซนสุภพงศ์ค่ะเป็นพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานที่ได้เป็นดีกรีผู้ใหญ่จอมแล้วนะคะส่วนคนที่5มิ้นให้เป็นพี่แจ็คกี้จักรินค่ะอันนี้เป็นพ่อหนุ่มแมวน้อยเสียงหวานน่ารักก็คือให้5คนนี้เป็น5อันดับในดวงใจค่ะที่มิ้นรักมากๆความจริงก็มีมากกว่านี้นะคะแต่ว่าในเมื่อถามแค่5อันดับนี้ก็จะตอบ5อันดับนี้แล้วกันค่ะคือถามว่ารักทุกคนไหมคือแบบรักทุกคนนะคะ ในเมื่อเราจัดอันดับก็เลยต้องจัดอันดับประมาณนี้ค่ะแต่ว่าแบบรักเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการตอบคำถามวาเลนไทน์ของมิ้นเป็นยังไงบ้างคะทุกคนชื่นชอบกันไหมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมิ้นนะคะคือมิ้นก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเพราะไม่เคยตอบคำถามเรื่องความรักมาก่อนบางคำถามก็เซอร์ไพรส์มิ้นมากแล้วก็บางคำถามก็คือซีเรียสสุดๆส่วนบางคำถามก็เล่นเอามิ้นหน้าแดงไปเลย ก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะมิ้นก็ขอให้ทุกคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย รักกับแฟนไปนานๆค่ะขอให้ความรักนี้สวยงามแล้วก็ราบรื่นนะคะไม่มีอุปสรรคอะไรถ้าสมมติยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยก็ขอให้ได้แต่งงานกันอย่างที่คาดหวังหรือว่าใครที่แต่งงานกันแล้วก็ขอให้ครองคู่อยู่ด้วยกันนานๆนะคะส่วนใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยแล้วก็อยากจะมีแฟนก็ขออวยพรให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีความรักที่สมหวังนะคะขอให้เรากับเขาเนี่ยไปกันด้วยดีค่ะส่วนใครที่ยังโสดอยู่แต่ว่าไม่อยากมีแฟนก็ไม่เป็นไรนะคะไปใช้ชีวิตโสดของเรายังมีความสุขต่อไปได้ค่ะเพราะว่ามิ้นก็อาจจะโสดต่อไปยาวๆเหมือนกันเราก็จะโสดเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีจากเพื่อนจากพ่อแม่จากพี่น้องหรือว่าจากคนรอบข้างค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย